เอาแล้วนะ
ครับ
ไปวันนี้เลิกงามยามดีเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกว่าพร้อม
อืม
มากๆครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะสนุก
อืม
เพราะว่าที่เรา run ที่เราซ้อมกันไปเมื่อคืน เราก็รู้สึกสนุกเหมือนกัน
สนุกมากครับ
ใช่ฮะ
อืม
เป็นรูปแบบเกมที่ เครียดหมายถึงว่าไม่ได้หมายถึงว่าข้างในอะสนุกแต่ว่าพวกเราเครียดในการเตรียมตัวมากเพื่อให้มันแบบแปลกใหม่
เพราะว่า บางเรื่องเราไม่รู้เลยนะ
ใช่ครับ
ขนาดสคริปต์เนี่ยเราเพิ่งได้เมื่อวันนี้เองครับ เมื่อเร็วๆ เมื่อกี้สดๆ
ร้อนๆเลย
ใช่ครับ
ร้อนๆ แล้วก็เกมเนี่ยเราไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าเขาอยากได้ความสดใหม่อยากได้ความ moment ที่มันเวอร์เวอร์กันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าเกมที่เราซ้อมกันมาบนตอน
ครับ
run ก็จะเป็นแบบ ไม่ใช่โจทย์จริงอ่ะ
เป็นหลอกอ่ะ
เป็นหลอกเราครับ
ครับ ใช่ฮะ
เมื่อคืนซ้อมกันหนักหน่วงเลย
หนัก
อ่าใช่ครับ
หนักหนักครับ
อืม
คือไม่ได้หนักในแง่คอนเสิร์ตนะแต่ว่าหนักสคริปต์เวลาเอ่ยอะไรเอ่ยให้มันต้องแบบ
อ่า รู้สึกว่าลงตัวอะไรเรียบร้อยละ
อืม
ไอ้ถ้าเกิดไม่กลัวโจทย์เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวโจทย์มาก็ค่อยว่ากันแต่ว่าลงตัวครับแล้วก็งานนี้ก็ผมว่าสนุกอะสนุกมากๆแบบปล่อยจอยเลย
ใช่ ครับ
กลัวทีมงานเขาจะแอบเปลี่ยนสคริปต์เราอีกไหม
อยู่แล้วผมคิดว่าน่าจะ
หรอ หรอ
<laughs> คือมันดูออกเลยว่ามันเป็นตัวหลอกอ่ะ
อ่าอ๋อ
ใช่ฮะมันฟาเก้อะ
แม้กระทั่งเกมอะนะฮะ
ในงานนี้มันจะมีอะไรบ้างนอกจาก part เกม
ก็มีร้องด้วยครับมีโชว์แต่ว่าจะไม่ใช่สเกลแบบคอนเสิร์ตที่เราเคยทำก็จะเป็นโชว์ที่
อ่าใช่มีโชว์ด้วยครับ
ก็ทำโชว์มาแหละแต่ก็จะแบบว่าเบาๆจอยๆกันได้ใช่บุญ
เราเลือกเพลงเองปะ
อืมจริงๆแล้วก็ ก็มีกับร่วมกับทีมงานนะครับ ก็เลือกกันมาใช่ครับ
อยากพูดถึงธีมงานมันคืออะไรชื่องาน ไลฟ์
Life is but a dream
But a Dream
ก็ จริงๆผมว่าก็ตรงตัวครับ
อืม
แปลว่าอะไรกด Google ให้ผมหน่อย เราเล่นก็ชีวิตก็เป็นเหมือนความฝัน
อ่า
feel นั้นครับคือประโยคนี้เราตีความได้หลายแบบเลย
อืม
แต่แบบตีได้หมดเลยแล้วแต่คนรับสารจะตีความแบบไหนแต่ว่าฉะนั้นก็นี่แหละเราอยากเล่นธีมเนี้ยมาบอกซึ่งเดี๋ยวจะแบบจะชี้แจงอย่างกระจ่างเลยในงานครับ
อืม ครับ
หรอต้องเข้าไปดูเท่านั้นถึงจะเข้าใจ
ต้องเข้าครับ
ต้องเข้าไป
ว่าธีม
ไม่มีบัตร
ดูครับ
นี้คืออะไร
ใช่ไหมครับ
เออ
มี
ม
งั้นอดนะฮะ
ี มีอยู่
โอเคโอเค
เออ
แล้วหยิ่นวอร์ตีความแบบไหนเขาบอกว่าแล้วแต่คนจะตีความ
ก็อย่างตัวอย่างที่เป็นรูปเนี่ยมันเหมือนแบบเป็นครอบครัวในฝันของใครอะไรหลายคนนะครับก็นั่นแหละก็เป็นอย่างหนึ่งของความฝันของชีวิตคนที่มันเกิดขึ้น ว่าอนาคตเราอยากจะเป็นแบบนี้
อืม อืม
เราอยากจะมีแบบนี้ทุกคนมีสิทธิ์จะฝันนะฮะใช่ครับ
อย่างหญิงก็คือพ่อบ้านเลยนะมีใส่ผ้ากันปุงกันเปื้อนมีแบบอะไรอย่างนี้เลยนะนี่คือความฝันปะ
เย็บปักถักร้อยนะ พ่อบ้านในอุดมคตินะ
ใช่ครับเป็นความฝันก็คืออย่างธีมเนี้ยก็เป็นธีมที่ ก็จะมีแฟนๆบางกลุ่มที่ฝันเช่นกันก็อยากให้มีความเป็นแบบวอยินเกิดขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบสร้างเราก็สร้างให้ในฝันไปเลย
อืม
สมใจพี่วอเลยนะวอยินนะ
ก็ feel นั้นครับ
อุ้ย ไม่ได้บอกนะ
อุ้ย
ดู
ก็จะเป็นประมาณนั้นครับ
เออ
ครับ
แล้วของคุณวอคืออะไรคะไม่เห็นมองไม่เห็น
ผมเป็น
เป็นพ่อหนุ่มนักธุรกิจ
โอ้
หนุ่มนักธุรกิจครับ
อ่า
นี่อ่านหนังสือพิมพ์กลับด้านหรือเปล่าเนี่ย
โอ้แล้ว
ไม่ใช่นะฮะ
เราเก่งภาษาอังกฤษเลยดิ
เก่งๆเลยดู
เราเรื่อง
เออ
ครับ
ตัวใส่มาด้วย
อันนั้นก็ อันนั้นก็ชีวิตในฝันของคุณวอเหมือนกัน
ไม่น่าจะใช่ <laughs> อาจจะเป็นฝันของคนอื่น
เออ
แต่เราเนี่ยการทำงานประจำเนี่ยเราบอกแล้วว่าอาจจะไม่เหมาะกับเรา
อ่า
ใช่
ว่าในโปสเตอร์คือมีลูกๆของคุณสองคนด้วย
อ่าใช่ครับ
ใช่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 ก็นั่นแหละครับเป็นตัวเหมือนตัวแทนในการนำเสนอครอบครัวที่ มีความสุขอะแบบครอบครัวที่สมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยครับก็นั่นแหละจริงๆมีครอบครัวที่ดีมี
ครับ
partner คู่ชีวิตที่ดีแล้วมันก็เป็นความฝันของทุกคนแหละทุกคนก็อยากจะมีชีวิตที่เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม
อืม
ยกเว้นแล้วกันยกเว้นคนที่อยากอยู่คนเดียว อาจจะไม่ทุกคนขนาดนั้น ก็ประมาณนั้นครับ
ก็แบบว่างานวันนี้ก็เหมือนเติมเต็มความฝันให้แฟนๆด้วยไหมคะ
ใช่ความฝันของทุกคนเลยครับว่าแบบว่ามันเป็นคอนเซปต์ที่นั่นแหละทุกคนมีความฝัน แล้วก็อันนี้เป็น part หนึ่งของความฝันของใครหลายๆคนครับ
ระหว่าง part เล่นเกมกับ part ร้องเพลงโชว์อะอันไหนสำหรับเรารู้สึกว่ามันท้าทายสำหรับงานตอนนี้
ผมว่า ทั้งคู่นะแต่ว่าที่แปลกใหม่อ่ะจะเป็นกิจกรรม
หรอ อืม
ที่ท้าทายเรามากๆเพราะว่าอย่างเช่นโชว์เนี่ยในคอนเสิร์ตมันมีอะไรที่แบบท้าทายเราเยอะแล้วแล้วก็ในนี้มันก็จะอาจจะมีอะไรที่คล้ายๆกันที่เราเคยทำที่เราเคยฝึกฝนมาแต่ในเกมเนี่ยก็คือ
อืม
เกมท้าทายผมว่ายังไงเกมก็น่าจะท้าทายพวกเราเพราะว่าคืออย่างนี้คือตอนที่เราซ้อม
ใช่ท้าทาย มากๆ
run กันเมื่อวานอะไรเงี้ยครับ
อ่า
เราอะออกไป run จริงๆตอนประมาณแบบเกือบ5 ทุ่มแล้วก็เสร็จเหมือนตี 1กว่าๆกับตี 2
โอ้
ซึ่งก่อนหน้านี้เขาเคลียร์ part เกมนะเขาไล่ให้เรามาหลบตัวในห้องเพื่อไม่ให้เห็นข้อมูล
อ่า
อะไรเลยเพราะฉะนั้นนี่แหละท้าทายตรงนี้แหละครับ
อืมเรียกว่าถ้าคุณเคยไปงานแบบ fan meet ที่อื่นเห็นเกมนั้นเกมนี้ไม่มีที่นี่แน่นอนที่นี่จะแบบ
ไม่มีครับ
ใหม่
อ่าใช่
นี่แบบใช่เหมือนเขาอยากให้ความแตกต่าง
อ่า
ก็ได้ลองอะไรใหม่ๆด้วยแหละครับของการทำ fan meet เพราะว่าเราทำกันเองอะไรเงี้ย
อืม
ก็ออกจาก fan meet ทั่วไปนิดหน่อย
แฟนๆจะได้มีส่วนร่วมอะไรกับตอนเล่นเกมอะไรพวกนี้ไหมเผื่อเขาจะได้เตรียมตัวอะไรอย่างนี้
เยอะ
มี
เยอะ
มีเหรอ
เตรียมใจไปด้วยบางทีคุณอาจจะ
เออ
เป็นผู้โชคดีไม่รู้ตัวฮะ
เออ
ใช่ครับ
อืม แค่เตรียมตัวคือแบบอาจจะได้ขึ้นไปบนเวทีกับเราด้วย
เตรียม ใช่เตรียมไหวพริบด้วยนะฮะ
เตรียมไหวพริบเตรียมอะไรให้พร้อมครับแล้วก็ผมพูดเมื่อกี้พูดตั้งแต่ในซาวแล้วแบบมันมีรางวัลที่ทุกคนแบบสำหรับแฟนๆแล้วกันจะต้องชื่นชอบรางวัลนี้มากๆแต่ว่าไม่ได้แบบจับแล้วแจกนะมันเป็นแบบ
อ่า อ่า
จับแล้วมีโอกาสขึ้นได้มาเล่นเพื่อเราต้องใช้ความสามารถตัวเองเพื่อเล่นให้มันได้มันด้วยนะครับ
อ่าแล้วของรางวัลคือตั๋วเครื่องบินไปกลับมาลดีฟอะไรอย่างนี้ป่ะ
ไป
หุ้นส่วน
หุ้นส่วนใครครับ
อันวิว
YWPB
อะไรนะ
อันวิว
หุ้นส่วนอันวิว ดีเลยมาช่วยแบ่งคอร์สหน่อย
เลยคุณจะออมมือให้แฟนๆไหมบนเวทีเนี่ยคุณจะออมมือให้เขาปะ
อืมอันนี้เนี่ยผมทำเต็มที่อยู่แล้วครับเกมเกมคือเกม
อืม
นะครับเราจะทำเต็มที่
เราจะไปออมมือคือการดูถูก
อืม
แต่แฟนๆเราเป็นคนเก่ง
ครับ
อ่า
เราจะไม่ดูถูกใครทั้งนั้น
ใช่เราจะทำเต็มที่ครับ
เออ เอออีกนิดนึงมันคือ featuring Jack and Joker You Steal My Heart
อืม
ยังไงสิ
ก็แน่นอนอยู่แล้วต้องมีความเป็นแจ็คและความเป็นโจ๊กและ ในเรื่องอ่ะเราก็ไม่ได้แสดงกันสองคน
อ่า
ครับผมใช่มันก็จะอาจจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ต่อไปใน theme part ของ ในซีรีส์ครับ
เขาจะมาในรูปแบบไหนอะไรยังไงบอกได้ไหมหรือยังไง
อย่าต้องไปดูในงาน
อืม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
แต่เราจะทำให้ตื่นเต้นเอง
ว่าโปรโมทคุณจะมาจอยบนเวทีไหม
ยังไง
เอ้
อะไรนะครับ
เดี๋ยวแก๊งจะมาจอยบนเวที
ย
อุ้ยเดี๋ยวแก๊งจะมาเหรอ
มาไหมอ่ะมันฟีดขนาดนี้แล้วนะ
ยังไม่เห็นใครมาเลยแย่ละ
เขาเห็นกันหมดแล้วเมื่อวานเห็น
โอเค
<laughs> ไปหมดแล้ว
ไม่ทันละอะไรวะ
เออ
มีแต่ในรูปแบบไหนต้องดูครับแล้วรับรองว่าสนุกและมันแน่ๆฮะ
อืม
แล้วสำหรับคนแฟนๆที่เป็นแบบแจ็คกับโจ๊กเกอร์จะเข้าใจเลยจะแบบโอเคนี่แหละ feat แล้วถูกต้อง
อ่า
ได้ต้องดูซีรีส์ครับ
เออเหมือนพาแฟนๆย้อนกลับไปในบรรยากาศของซีรีส์
ใช่เราเพิ่งจบมาได้หนึ่งอาทิตย์
สอง หนึ่งเหรอสองปะสอง
อ่า
สองแล้วถ้าเกิดพรุ่งนี้วันจันทร์ปะ
อาทิตย์แล้ว พรุ่งนี้
พรุ่งนี้วันอาทิตย์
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 เอาละ
ไปหมดแล้วนะ อีกก็นั่นแหละก็ประมาณคร่าวๆเกือบ2อาทิตย์ครับก็บรรยากาศยังใหม่อยู่แต่ว่าจะพาแฟนๆกลับไปให้คิดถึงอีกหนึ่งรอบ
อยากย้อนกลับไปถึง feedback ซีรีส์เรื่องนี้เป็นไงบ้างพอใจไหมสำหรับเรา
สำหรับผมพอใจมากเพราะว่า เราทำเต็มที่ที่สุดแล้วครับเท่าที่ เราจะทำได้แล้วแล้วก็อ่ะแฟนๆมีการตอบรับมีการพูดถึงแล้วก็รู้สึกว่าเขาได้อะไรกลับไปอ่ะได้ความสนุกได้ความอะไรกลับไปแค่นี้ คือผมเรียกว่าผมสำเร็จแล้ว
อืม
ใช่ครับ
อินนะ
เช่นกันครับก็คือหลายๆคนแล้วกันก็คือดูชื่นชอบแล้วก็ดูก็มี แฟนแฟนหนังแล้วกันแฟนซีรีส์ที่อาจจะแบบชื่นชอบ ตัวซีรีส์หมายถึงว่าแบบไม่ได้ตามเราต่อแล้วแบบได้รับคำชมนั้นก็คือผมว่าก็ complete แล้วนะในฐานะนักแสดงครับ
วันนี้ก็คือเลยใส่เสื้อมาด้วยเสื้อสี เสื้อสวยเนาะ
เป็นเสื้อที่เราขายอยู่
เฉพาะในงานครับผมเป็น
ในงานครับ
merchandise นะฮะก็
ก็ได้อันนี้เป็นลายโจ๊กเกอร์
อวดหน่อยได้ไหมอวดเสื้อนิดนึง
ลายแจ็ค วาดโดยเอกอัคระ
ศิลปินนะอัคร
ครับ
นามว่า
ศิลปินนะ
ในอนาคตนะครับไม่รู้จะได้ไหม
ใครคุณหรอ
วาดโดย
ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม
ยังมีอยู่ครับ
ยัง ยังมีชีวิตอยู่
คนใกล้ตัวเลยอยู่ใกล้ตัวคุณมากเลย
ใกล้ตัว อ๋อ
Present หน่อยได้ไหมคะเสื้อ
เออพี่เต้นนะ
ก็เป็นเสื้อลายอันนี้เป็นลายโจ๊กเกอร์ครับแล้วก็อันนี้เป็นลายแจ็คก็คือเป็นการ์ด แบบว่าแทนเราเป็นการ์ดเพราะว่าเราก็มีชื่ออยู่ในการ์ด
อืม
สำหรับไพ่เหมือนกันครับแล้วก็มี merchandise ที่เป็นการ์ดขายในงานด้วยครับก็จะเป็นลายแบบนี้เลยก็มี แล้วก็จะมีนอกเหนือจาก แจ็คกับโจ๊กเกอร์ก็จะมีคิงกับควีนในนั้นด้วยก็ใครอยากสะสมก็เชิญได้เลยครับ
อืม
เพราะมันเป็นลายที่มันออกแบบได้เนาะที่วาดได้เนาะ
อืมใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นมีใบสั่งนะคะของคุณตำรวจจับสาววาย
อุ้ย
มีไหมคะ
เออ น่าสนใจ
เออ
ผมไปเขียนใบสั่งรอเลยว่ะ
เออเป็นไงคะกับการทำหน้าที่ตรวจจับสาววายสนุกไหม
สนุกครับ
อืม
แต่ว่ายิ่งสู้เหมือนยิ่งแพ้
ยอมรับแล้วเหรอว่าเราแพ้ตรงนี้
ผมสู้ไม่ได้เลย
หรอ
สาววายจะแบบว่า
เออ
คือตอนเนี้ย
อืม
วิธีการเดินเราสมมติว่ามี8ทิศแล้วกันนะเราเดินหน้าซ้ายขวา8ทิศเนี่ย
อ่า
เดินไปทางไหนผมก็แพ้
อ่า
เช่น อุ้ยยืนใกล้ๆกันหน่อยถ้าเป็นเพื่อนกันทำไมจะถ่ายรูปด้วยกันไม่ได้เราไม่แซวหรอก
เออ
ไม่แซวแต่ถ้าเกิดสมมติว่าอยู่ใกล้ๆกันถ่ายรูปปุ๊บโอ้ยลงรูปคู่กันด้วยแบบเป็นอะไรกันไม่เนี่ย
อ่า
เออ
คือเดินทางไหนก็ผิดไม่งั้นผมไม่สู้ด้วยหรอก
อืมเพราะเรามันตัวคนเดียวหรือเปล่า
ไม่แต่เออ
โอ้คนเดียว
ใช่อย่ามาพูดว่าเรา
เออ
<laughs> อย่ามาพูดว่าเราครับ
อ๋อนี่สาย
เพราะเขาบอกว่านี่เป็นคนจับส่วนนั้นเป็นคนประกันตัว
ผมแบบ ประกันหมดทุกคนนะฮะ
อืม
ผมสายช็อตครับ
เออ
เออ มันมีความสุขยังไง
สนุกครับผมมี
การได้แซวแฟน
การสู้กับตำรวจจับสาววาย
ความสุขมากเลยได้หยิกหลังแล้ว
ได้หยิกหลัง
ได้แกล้งพี่ๆเขาอะไรเงี้ย
อ่า
มันมีอันนึงที่เขาโพสต์มาว่าแบบ อะไรนะมีแฟนๆตกคนใหม่ได้เยอะเลยอะไรเงี้ยแนะนำให้ไปดูผลงานหยิ่นวอร์
อ่า
ซึ่งเป็นผลงานที่พี่ๆเขาแต่งขึ้นมาเองไง
อ๋ออันไหนที่เราเล่นนะ
ผมก็เลยไปคอมเมนต์ว่าไม่มีเรื่องไหนผมเคยเล่นเลยนะครับ
เออ
ก็สนุกดีอะได้ช็อต feel เขา
อ่าฝ่ายคนประกันตัวล่ะคุณมีความสุขยังไง
ผมเห็นเขามีความสุขผมก็มีความสุข
อ่า
จริงๆมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์เลยนะเรา
เออ
อย่างเช่น ไอ้ fic ต่างๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะเราไม่เคยแสดงมาก่อนนะอันนั้นเขาแต่งแบบเขาต้องเก่งมากเลยนะแสดงว่าเขาต้องอาศัยจินตนาการที่แบบ
เออ ใช่
กว้างไกลมากๆนี่เรากำลังฝึกฝนอนาคตของชาตินะครับการจินตนาการ
อ่า นักเขียน ใช่
อืม
ที่สำคัญ
อืม
ยืนห่างกันแค่ไหนเขาสามารถจินตนาการให้เราแบบอุ๊ยมีกุ้งกิ้งกันได้เนี่ย
เออ
คือเป็นการพัฒนาสมองอย่างหนึ่งเลยนะครับแล้วเราผมเชื่อว่าเราจะได้เห็นนักเขียนในอนาคตเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกมากนะครับ
เออ
คุณคือจุดเริ่มต้นของอัครศิลปินนักแต่ง
ครับผม
แต่มันเป็นการเฉลยเหมือนกันนะว่าคุณไปอ่าน fic ตัวเองมาเนี่ย
เออ
ไม่เอา
อ่านด้วยเหรอ
เอาสิ
วายแย่แล้วโป๊ะ
ไม่ ไม่ คำนำเฉย
แม่ โอ้โหแต่ก็ดีครับถือว่าคือในทางแกล้งๆกันอะไรเงี้ยข้อดีก็มีครับพอพี่ๆเขาได้ฝึกบริหารสมองเนี่ย
อ่า
สิ่งหนึ่งที่เราจะไม่เป็นเลยคืออัลไซเมอร์
อ่า
เฮ้ย
นะฮะ
ไม่ถึงวัยนั้นเปล่า
สมมุติไงเพราะว่าถ้าเกิดเราได้บริหารสมองไปเรื่อยๆสมองเราจะแข็งแรง
อ่า
จินตนาการอย่างเงี้ยก็ดีครับก็ยินดีด้วย
มีข้อดีเสมอครับ
ครับผม
มีเตรียมให้รางวัลเขาไหมนักแข่งเรา
คัดไม่ได้เลยเราเลือกเรื่องไม่ถูกเลือกไม่ถูกครับ
อ่ะเรื่องไหนจมูกก็บานหมดเนาะ
อุ้ย ยังไงครับ
เป็นไงครับฟินแล้วหน้าอย่างเงี้ยเหรอ
ปึ๊บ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 
ฟินแล้วต้องแบบ น่าสนใจ
เออ
อ่ะ
อ่ะ
นอกจากนี้แล้วล่าสุดเราเพิ่งปล่อยเพลงมา
เออ
เพลงนี้เราจะได้เห็น
เพลงคู่
ไหมคะ
โอ้โหยอันนี้ไง
โอ้ย แน่นอนอยู่แล้วมันต้องแน่นอนอยู่แล้ว
ครับ
ในรอบกี่ปีในรอบ
ครับผม
ฮะ
ในรอบกี่ปี
ก็
ปีหนึ่งแล้วมั้งครับ
ปีหนึ่งครับ
ใช่ครับโหจริงๆถ้าเกิดเราจะมีเพลงคู่เนี่ยผมจะรู้สึกแล้วว่า มันเป็นปีใหม่แล้วครับ
อ่า
เราจะปล่อยช่วงปลายปีตลอดเลยอะไรเงี้ยครับก็ปีหนึ่งมันผ่านไปไวเหมือนกัน
อืม ครับ
อ่าอ่า
เมื่อกี้ขึ้นไป sound check ปีที่แล้ว ยังจำเนื้อไม่ได้เลย จริงมันผ่านไปไวมากเพราะไม่ได้ร้องบ่อยๆอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้ปล่อยมาอีกแล้ว
อืม
แบบ
อืม
โหแล้วเรามีกันกี่เพลงแล้ว4ใช่ป่ะที่เป็นเพลงคู่
นับไม่ถ้วนแล้วนะ
อืมประมาณนั้นครับประมาณนั้น
โอ้เยอะเยอะโอ้โหก็4 อย่างต่ำๆก็4ปีแล้วนะครับ
ครับ
อ่า ซึ่ง fan meet นี้จะเป็นครั้งแรกที่ได้โชว์แบบต่อหน้าแฟนๆเลยปะ
ต่อหน้าแฟน
อ่า
นอกจากที่ไป
อาจนอกจากรายการใช่ไหมครับใช่ครับ
อ่ารายการ อืม
อืม
ท่าเต้นเป๊ะหรือยัง
เป๊ะ
เป๊ะมาก
เป๊ะเวอร์ครับเป๊ะมาก
ๆเอ๊ะ
เป๊ะมาก
ก็มาดันบาร์อยู่แล้วมา
มาคือหยิ่น-วอร์ผู้ซอฟต์พาวเวอร์วงการ T-Pop อยู่แล้วครับ
หรอ
ไม่ใช่ครับผมเป็นมันเป็นโจ๊กนะครับอย่าเอาไปแบบว่า cap แค่เฉพาะนั้นนะฮะ
เออ
ผมตายได้เลยนะครับ
เออแต่อยากรู้ว่าแบบด้วยความที่มันเป็นซีรีส์อะเนาะถ้าจะแบบ mood ซีรีส์มันดู dark มากเลยแต่เพลงมาสดใสสดใสมันแบบอะไรยังไงทำไมต้องแบบ
สดใส
มันจริงๆมันเป็นเพลงที่เกี่ยวกับซีรีส์แหละครับ
อ่า
มันเป็นเพลงที่ทำกันเอง
อ่าอ่า
ซึ่งเพลงที่ทำกันเองส่วนมากเราจะร้องในอีเวนต์ส่วนมากอยู่แล้วเราก็เลยเน้นทำให้มันสนุกดีกว่าเพราะว่าแฟนๆได้เจอหน้างานเขาก็จะได้จอยไปกับเรา
อ่า
อืม
ได้ด้วย
อืม
ครับผมซึ่งถ้าเกิดท่าเต้นมันจำได้ง่ายๆเขาก็อาจจะแบบโยกตามอะไรกับเราได้ด้วย
โจทย์แรกมันคือยังไงคะกับเพลงนี้ ท่า
ก็ส่ง ก็ทางทีมก็ส่ง อะไรที่เป็นหยิ่น-วอร์ไปครับ
อืม
ก็คือความคลุมเครืออะไรต่างๆคุณจะดูได้เลยว่าเพลงแต่ละเพลงเนี่ยมันเป็นความคลุมเครือแบบ
มันเป็นการแบบสาววาย
อ้อนไม่เก่ง
อ่า
เปิดตัวได้แล้วเปิดตัวได้ยังอะไรเงี้ยรักไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบมีความทุกเพลงที่ทุกคนฟังจะมีคำถามเกิดขึ้นว่า
เออ อ่า
เอ๊ะมันใช่เหรอวะอะไรอย่างงี้
แล้วก็ทีนี้ก็ปล่อยให้สมองพี่ๆได้ทำงานต่อ
<laughs>
เก็บเลยเราก็วกกลับเข้าไป
เออ
นะฮะ
อ่ะดูโอคู่นี้ใครรับหน้าที่แบบร้องนำใคร main dance main vocal ไหมมีไหมมีไหม
main dance อ่ะต้องยกให้เขาเลยนะ
โอ้ย
เขาแบบมีล็อกข้อมีล็อกท่าอะไรอย่างเงี้ย
คุณ พี่ทำเป็นชมผมคุณพี่แบบสะบัดอยู่อย่างงี้คุณพี่ล็อกใหญ่
เอาจริงเราแบบพัฒนาขึ้นเยอะอะเอาจริงการเต้นอะก็คือ
ๆคือถ้าเกิดฝึกอ่ะ
เอางี้กล้าพูดหน่อยเร็ว
เออเอาสิ
ก็ถ้าฝึกอะคือยังไง
คือถ้าเกิดฝึกมาตั้งแต่ต้นอ่ะแบบไม่หยิบโยงอ่ะไม่
อ่ะ
เออ
มันจะเป็นยังไงเราจะไปยืนอยู่ตรงไหน
อะไรเงี้ยคือผมว่า คือวงการ T-pop
มาม่า
มีอยู่แล้วมาม่างานมาม่าเกาหลีคือหยิ่นวอร์ละ
อ่า ต้องแล้วนะ
คือ เดินเข้าไปศิลปินเขาลุกขึ้นตบมืออยู่อย่างเงี้ย
โอ้ ย
รับรางวัลรับรางวัล
อารามอย่างนี้
รับรางวัลมาม่าหน่อย
เดี๋ยว ฝากไป Photoshop ใส่ด้วยนะฮะครับผมหยิ่นวอร์
ก็โอเคนะเลยอ่ะ
ขับเคลื่อนวงการ T-Pop
อยู่แล้วนี่เมื่อกี้คุณเหยียบไปยันเคป๊อปแล้วนะครับเนี่ย
อุ้ย
ไม่ได้พี่เอาตรงนี้ก่อน Life is but a dream ครับ
เป็นแค่ฝันนะฮะ
เป็นความฝันนะฮะ
มี live stream ด้วยใช่ไหมวันนี้
อ๋อใช่ครับมีทางไลฟ์ด้วย
ใช่ครับ ก็ฝากนะครับใครที่แบบว่า มาไม่ได้แล้วกันติดภารกิจอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีบัตรไลฟ์ดูผ่านหน้าจอได้ผมว่าสนุกเช่นกันแล้วผมจะพยายามทำให้สนุกไปถึงคนดูที่อยู่ในจอแล้วบัตรไลฟ์ของเราเนี่ยสามารถแบบว่าเก็บไว้ไปดูได้ด้วยเวลาที่คุณว่างครับใช่ครับได้7วัน
ได้ 7 วัน แต่ว่าผมไม่ชัวร์ว่าเขาปิดตอนไหนเพราะมันจะเริ่มแล้ว อาจจะใกล้ปิดแล้วครับอาจจะปิดบ่ายสามไหมไม่รู้ยังไงก็ฝากด้วยครับคนที่ทางบ้านก็ไม่เหงาแน่นอนเราจะไม่ทิ้งคุณไว้ข้างหลังนะครับ
อ่า ครับ ยังไงก็ฝากด้วยครับ ครับ
สุดท้ายสุดท้าย
แต่เราจะทิ้งไว้ข้างหน้า
ท้ายคลิปแสงเหนือเป็นยังไงบ้างคะ
ทริปแสงเหนือ
เริ่มอย่างดำเนินการหรือยังตอนนี้
นี่
มี plan กันไว้แล้วครับใช่ก็ เดี๋ยวรอเราถ่ายรูปให้ดูแล้วกัน
อ่า รอนะ
แสงเหนือพัทยาเลย
โอ้ตกหมึกเลยอ่ะ
เขียวๆเต็มเลยนะครับ
โอเคกันฝาก spoil ถึงแฟนๆวันนี้เลยแล้วกันว่าเขาจะได้รับอะไรความสนุกบ้างทางหน้าจอทั้ง
สนุกและ
ออนไลน์ เออ
ผมเรียกว่าครบรสดีกว่าก็คือมันเป็นครั้งแรกของเราที่จัดแฟนมิตในไทยแล้วเราทำแบบเต็มที่มากๆ ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่พิเศษมากๆเลยแฟนมิตครั้งเนี้ยครับก็อยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็รอสนุกไปพร้อมกับพวกเราฮะ
ใช่ครับเช่นกันเลย
โอเคขอบคุณค่ะ